อ่าครับสวัสดีนะครับ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับอ่า วันนี้ก็ อ่ามีนกฝึกต่อเสียงเพราะๆสายภูเขานะครับ มาแบ่งปันนะครับอ่าตัวนี้นะครับเป็นนก อ่าหนึ่งกุกเสียงกลางเพราะๆเลยนะครับผม อ่านกอายุ อ่าจะเข้าสองขวบนะครับอ่าความพิเศษอ่า มีอยู่นะครับนี่เล็บเขาจะขาวครึ่งเล็บนะครับ แล้วก็อมน้ำตาลครึ่งเล็บนะครับ มันจะไม่ดำสนิทเหมือนนก ปกติทั่วไปนะครับนี่ครับ มีหลายเล็บนะครับ มีเล็บกลางทั้งสองข้างเลยที่ว่าขาวครึ่งเล็บนะครับ อ่า ลายคอสวยนะครับ เป็นนกทรงเป็ดนะครับ นี่เป็นนกสีติวไม้ฮวกนะครับ อย่างทางอีสานเขาเรียกกันเนาะ นี่เดี๋ยวมันยังไม่หัน นะครับ มันจะขาวครึ่งเล็บมาครับพี่น้อง เนี่ยครับสวยนะครับ นกตัวนี้ สนับปงสนับปีกนะครับ อ่า นี่นะครับท่านใด นะครับ ชอบในเสียงอ่าก็พอได้คลิป พอเป็นแนวทางเนาะฟังพอเป็นแนวทางนิดนึงครับ พอดีก็มีคนไปคนมาตลอดนะครับ จะถ่ายคลิปก็ได้ไม่ยาวนะครับ ก็ อ่าท่านใด ชื่นชอบนะครับอ่าเจอมันในนกเขาใหญ่เพชรบูรณ์ก็โทรสอบถามได้เลยนะครับ นี่ผมอยากให้ดูเล็บมันนะครับนี่ อืมมองไม่เห็นมองไม่เห็น เสียงเพราะนะครับใครอยากได้ไปฟังก็โอเคเลยนกสายภูเขานะครับ ดูครับ หาง นี่ครับ เนียบอยู่ อ่าเป็นนกฝึกต่อนะครับ เป็นเกรดฝึกต่อนะครับ นกตัวนี้ ครับเดี๋ยวผมอยากให้ดูเล็บมากๆนะครับ ขาวครึ่งเล็บนะครับ มีนิ้ว นิ้วกลางสองนิ้วนะครับ อ่า ข้างซ้ายนี่จะมีสองเล็บนะครับเนี่ยครับไหมขาว ขาวครึ่งหนึ่งผมก็ยังไม่เคยเห็นเหมือนกัน นะครับเป็นตัวแรกนะครับที่ผมอ่าเจอนะครับแล้วผมก็รีบคว้ามาเลยนะครับเพราะว่า น่าจะมีมงคลในตัวอยู่แล้วนะครับนี่นะครับ อยากให้เห็น ชัดๆแต่มันก็ไม่นิ่งเนาะ <laughs> นี่ครับฝั่งนี้มันจะอมน้ำตาลนะครับแต่ฝั่ง อีกครึ่งเล็บอะครับมันจะสีขาวนะครับ ใด ชอบนะครับ ลูกลงมาดีๆลงมาดีๆนะครับ เนี่ยครับ อืมสวยนะครับผม ถ้าอยากได้ไปฝึกต่อนะครับไป หรือเอาไปแขวนไว้ฟังนะครับตัวนี้ไม่ผิดหวังเสียงเพราะนะครับ นี่เดินขึ้นไปบนโน้นอีก อยากให้ชม <laughs> นะครับแต่ต้องชมตัวจริงจะชัดเจนกว่านะครับใครอยากได้นะครับ ส่งไปได้ชมแน่นอน <laughs> นี่นะครับสนับปีกสวยมากนะครับนก หัวใหญ่นะครับ อ่าหัวใหญ่นะครับขาสั้นนะครับเป็นนกทรงแบนๆนะครับ นกทรงเป็ดนะครับเนี่ยครับขาว ครึ่งเล็บนะครับ มีหลายนิ้วอยู่นะครับนิ้วกลางทั้งสองข้างแล้วก็ อ่า นี่มันจะพูดยังไงดีเนาะมันไม่นิ่งนะครับ โอเคครับท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้เลยนะครับตัวนี้นกจะเข้าสองขวบแล้วครับดูคงดูคาม อ่านะครับมีความพิเศษก็คือเล็บขาวนะครับแต่ขาวไม่ ทั้งเล็บนะครับมันจะขาวแค่ครึ่งเล็บ เนี่ยครับขาว ท่านใดสังเกตดูนะครับ อ่า นะครับผมเดี๋ยวท่านใด สนใจก็แอดไลน์เนาะเบอร์โทรผม ทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผมก็แอดไลน์มาได้เลยถ้าปิดการแบ่งผมก็จะลบเบอร์ผมออกนะครับถือว่า ปิดแล้วมีคนปิดแล้วแล้วผมจะพยายามถ่ายรูปนิ่งนะครับส่งให้ในไลน์นะครับอ่ะโอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็จะปิดคลิปไว้กับ นกฝึกต่อเล็บขาวครึ่งหนึ่งตัวนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม